EP นี้เนี่ย โอบนะคะกี้ แล้วก็เจ
สวัสดีครับ
เราดีใจมากที่เจมมาตั้งแต่อยู่ในโลกใบนี้มา
ครับ ครับ
แม็กกี้ไม่ได้รักใครง่ายๆแม็กกี้รักเจมมาก
ใช่
ที่รู้เพราะว่าวันนั้นไปเดินห้างกับแม็กกี้แล้วเจอเจม
ครับ
อีแม็กกี้เขาทิ้งของแล้ววิ่งไป
ผมว่าเมนูนี้แบบทุกคนมาต้องลองจริง
เนาะเนาะเนาะ
อุ้ยสู้อ่ะ
อ่ะไปเว้ยไป
ไป แย่มาก
ตำรวจมามึงไปก่อนนะ
ไปปล่อยนะ
เจมส์พี่ไปฟ้อง
จับเลยค่ะ ใจไม่ดีเลยนะนี่มอบตัวแล้วว่า
อันนี้จริงๆปกติเราจะให้แปะร้านแต่เห็นเจมทำรายการรถด้วย
ครับ ครับ
เอาไปแปะหลังรถปัง
ทำไมอ่ะ
เหมือนวัดท่าใหม่วัดท่าใหม่ไงมึง
ท่าไม้
ท่าใหม่วัดท่าใหม่วัดท่าไม้ไงมึง
ตอนนี้นะคะ EP นี้เนี่ย โอบนะคะกี้ แล้วก็เจ
สวัสดีครับ
หล่อจังเลย นี่ค่ะแขกรับเชิญมาถึงก่อน พิธีกรตามมา แต่ที่ยังไม่มาทีมงานจ้ะ ทั้งกองเลยจ้ะ ยังไม่มาจ้ะ ฉันมาแล้ว ฉันกับแม็กกี้ทำเป็นถ่ายเอางานไปงานเพิ่งมาถึง5 นาที แต่ว่าเจมมารอชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ไม่ถึงครับ
แล้วรอขนาดนี้ต้องมาตกระกำลำบากอ่ะอ๋อง
ชอบสีส้มด้วย
รอ นัดกี่โมง
ใครเพิ่งมาครับ
3 โมง
3 โมง
อ๋องรู้ไหมว่านี่คือใครแล้วให้เขารอเป็นชั่วโมงเหงื่อเขาแตกหมดแล้วเนี่ย
ผิวพรรณแบบนี้ให้มานั่งรอหอง
สงสัยทีมงานพี่ รับงานเยอะครับ
แม่ถึงก่อนหนูกี่นาที
แป๊บนะ
แป๊บนึงนะคะก่อนเธอมาแม็กกี้เธอบีฟน้องว่าอะไร
บอกให้เครียดให้เหมือนว่าเราเป็นซุปตาคนหนึ่งที่ไม่ชอบการรอแบบนี้ให้หน้ากระตุกคิ้วเครียด
และเจมส์
หน้ากระตุกด้วยเหรอครับ
ทำได้ไหมทำไมมาช้า
โกรธเขามากคนนี้มาใส่มากๆมาช้าอีอ้วนเอาเงี้ย
โกรธ
เลย
ผมว่าเขาก็ไม่ได้อ้วนมากนะครับ
อ้วนค่ะ โอ้เขาไม่ได้อ้วนมาก
แต่น่ารักดี
อุ้ยเจมอย่า
น่ารัก
ไม่
พูดอย่างนี้นะ
ออกยืดเยอะ
น่ารักดี
วันนี้รถติด
ใช่ครับ
โอบกี้ขับมาเองโอบกี้มันถึงก่อนทีมงานประมาณ10 นาที
ผู้ชายคนนี้
นั่งอยู่ตรงเสานั้น
นั่งน่าสงสัยตรงนั้นขอเสียงปรบมือให้กับเจมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับแม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราจะกินรอเล่นนะครับทุกคนผมรอได้ครับ
ไม่ต่อให้เล่นดุก็ไม่ดุลุงเมื่อกี้
เขาเป็นแบบพระเอกสายแบบคนอบอุ่น
จริงๆ แม่จะบอกว่าวันนี้เราดีใจมากที่เจมมาตั้งแต่อยู่ในโลกใบนี้มา
ครับ ครับ
แม่กี้ไม่ได้รักใครง่ายๆแม่กี้รักเจมมาก
ใช่
ที่รู้เพราะว่าวันนั้นไปเดินห้างกับแม่กี้แล้วเจอเจม
ครับ
อีแม่กี้เขาทิ้งของแล้ววิ่งไป แต่พายอยู่กับเจมนะ
ภาพที่เห็นคือมันเหมือนหัวใจมันถูกฉีกออกอะแบบเขาเดินมาด้วยกันแล้วแบบเขาไม่ใช่ของฉันแล้วอะ
ก็ยังรักแม่เหมือนเดิมครับ
ก็นะคะก็ยังรักแม่เหมือนเดิมอันเนี้ยเจ็บก็บอกว่าผมมีแฟนครับอย่างนี้เลย
ใจ
แต่พอวันนั้นน่ะผมก็เดินกับน้องแล้วผมก็เห็นแม่ทั้งสองท่าน
ส่งแม่เดินแก่
เดินมาผมก็วิ่งเข้าไปหาเลยหนึ่งก็อยากจะแบบพาน้องไปเซฮัลโหลด้วย
พาแฟนไปแนะนำ
เหมือนพามาไหว้ญาติผู้ใหญ่
แล้วตอนก่อนจากเจมมาจับศอกแม็กกี้เหมือนผู้สูงอายุอ่ะประคองศอกอ่ะแล้วพอเจมมาเดินหายไปกับพายแม็กกี้แบบ
ประคองเงี้ย
<laughs> อยู่อย่างเงี้ย
ก็ดีใจที่ช่วงนี้แบบเจมส์เขา happy ก็เลยชวนมากินข้าว
ขอบคุณครับ
แต่ไม่ชวนพายมานะ
ดีครับ
แต่พอให้มาใครมาพี่อ่ามา
คือจริงๆแบบเราแทบไม่ต้องวีนอยู่แล้วครับถ้าเกิดไม่พอใจอะไรครับเพราะว่ามีคนวีนแทนอยู่แล้วบางทีผมยังไม่ทันได้คิดเลยว่าผมจะรู้สึกพอใจหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีคนพูดไปแล้ว
ไปแล้ว
แม่พูดให้
นี่เคยบอกว่าถ้าเกิดนี่ทะเลาะกับใครอ่ะคนที่จะเอาไปคือหนึ่งพี่โอ
ใช่ อ่า
สองพี่อ่าโอ๊คสมิธ
โป๊กไหนนะ
ผมเป็นเพื่อนกับพี่โอ๊คใน Facebook นะครับ
แอดพี่ด้วยสิ
วันนี้จะพาน้องเจมส์มากินข้าวเพราะว่าไม่ได้กินเขาไม่เคยกินข้าวนอกบ้านกันเลย
ครับ
ตอนพี่ก่อนนอนพี่จะ search รูปอาหารแล้วก็คนเห็นคนรีวิวเมนูนี้เป็นไก่แล้วก็ไข่ดาวลงไปในไก่
อะไรอ่ะ เนี่ยเหรอวิ กินเยอะไหมปกติ
ถ้าวันไหนที่เป็นแบบวันที่แบบมาเจอเพื่อนๆก็จะกินเต็มที่แต่วันนี้อยู่คนเดียวก็จะกินไม่เยอะมากครับแต่ผมรู้ว่าแม่เนี่ยพี่ปุ๊กกี้กินเยอะมาก
ได้
ใช่
กินได้ตลอดตอนที่อยู่ที่กองคือแบบเราสั่งอาหารให้ทุกคนแล้วแบบพี่ปุ๊กกี้ก็คือกินได้ทุกอย่าง
ใช่
ทุกอย่าง
all day แบบ breakfast แล้ว afternoon tea lunch
เจมพอแล้วลูกแต่คนจะเข้าใจว่าแม่กี้อ่ะผอมต้องไม่กินจริงๆนางกินนะ
กินเยอะ
ใช่
แม่เคยเจอคำถามตอนอยู่กับแม่กี้เนอะนี่กินแล้วไปล้วงคอปะเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่
เขาจะเข้าใจว่าแม่กี้แบบ
มีคนถาม
อ๋อ
แม่กี้ซึ่งเปล่านางนี่เขากินเยอะแต่พายหุ่นดีพาย
ใช่
พายสวยมา
สวยมาก
ขอบคุณครับวันนั้นเจอกันที่งานประกาศรางวัลหลังเวที
ก
นาตาลาด
ใช่ในตลาดครับ
เจอเจมกับพายเดินมาด้วยกันเอแบบก็เงี้ย เจมหล่อไหมไม่รับไหว้พายดีกว่าเอแบบนั่งตกเก้าอี้มึงคนแรกที่มาช่วยชีวิตคือน้องพายคุณสำนึกบุญคุณเขาหรือยัง
กรรมตามทันไงแม่
ชอบเจมไม่รับไหว้พายเนี่ยเวรกรรมที่ทำกับคนดีมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างตอนเนี้ยพี่เจมส์ทำอะไรแบบไลฟ์สไตล์อ่ะเมื่อกี้เจมส์เล่าให้ฟังว่าไปตีกอล์ฟกับโบเผือกไปครั้งเดียวพอนะอย่าไปอยู่กับเขามาก
สองคนนี้มันคือคนที่เขาหนีเมียมารู้ปะ
อ่า
เขาเป็นคนที่เขาหนีเมียเที่ยวอ่ะแล้วเขาจะมีความกดดันแปลก
อย่าไปนะลูก
ครับได้ครับได้
เลิกกองกลับบ้าน
ๆใช่
อย่าไปต่อกับพวกเขา
คุย
เมื่อวานเห็นพี่เผือกเลิกกองก็กลับบ้านเลยเหมือนกันครับ
เมียมันตามเมียมันตาม
เออ
แต่น่ารักมากครับพี่ๆสองคนคือยังคุยกับพายอยู่เลยว่าเขาทำให้ก๊วนเราสนุกสนานมากโอเคเราไปถ่ายรายการเราไปแข่งกันแต่ว่าเขาแบบทำให้แบบทุกอย่างมันชิลพายก็ชิลไปด้วยพายก็ไม่กดดันกลายเป็นว่าเราเนี่ยตั้งใจตีแล้วเราแบบอยากได้ถ้วยไงก็เลยแบบตั้งใจตีอะไรอย่างงี้ครับ
อันนี้เป็นเด็กเนิร์ดเหรอ
นิดนึงครับนิดนึงเป็นคนชอบแบบจริงจังกับสิ่งที่เราชอบเงี้ย
เออถ้าแข่งต้องชนะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ย
ผมชอบเอาชนะ
คือไม่อยากจะยอมรับแต่ว่าลึกๆก็คือจริงอะไรเงี้ยไปดูพุทธกับพี่ๆเขาได้ครับเวลาได้คือแบบเราก็แบบหลุดแบบดีใจโอเวอร์แบบเราไปแข่งแล้วเราก็อยากทำเพื่อทีมของเราด้วยแล้วเราก็อยากทำให้วันนั้นมันดีที่สุดอะไรเงี้ยมีความเนิร์ดอยู่ครับสูงมาก
ก็จริงอะเนาะ วิเหมือนพี่โอ๊คเลย เออถ้าเป็นเพื่อนใน Facebook พี่โอ๊คก็น่าเนิร์ดหนึ่ง
จริง
<laughs> นี่น้องอยู่วงการมาตั้งนาน
จริง
ครับ
เนาะตอนเป็นแฟนกันนี้ดีใจมากเนาะ
ขอบคุณครับ
ส่ง
แล้วเขาบ่นตลอดนะเขาไม่มีแฟนอะตอนอยู่ใน
ควรค่า
ตอนที่อยู่ในกองคุยกัน
กอง นี่ก็ถามว่าจะจับไอ้แฟนแบบไหนจำได้เลยเจมส์ว่า ผมชอบคนที่ control ผม
แม่หาไง
ยังไง
อันนี้ไม่ใช่ขนมนี่บังคับ
คือเขาเป็นเด็กแบบ
ทำไมถึงใช้คำนั้นนะจำไม่ได้แล้ว
ใช่หมายถึงว่าจะบอกว่าคนที่แบบชอบ control ผมแบบผู้หญิงแบบเจ้ากี้เจ้าการอะไรอย่างงี้ป่ะ
คำว่า control ผมหมายถึงว่าอาจจะแบบเรารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วดูแลเรา
feel
อ่า
ได้ แต่ผมอาจจะเราอาจจะใช้คำว่า control เพราะว่าเหมือน
เจมส์ตอนเจมส์พูดเจมส์หลีตาเลย control พูดอย่างนี้จำได้เลย
แล้วแม่จะได้ดูละครพี่เจตอนนี้ละครตอนที่วันที่เราคุยกันมาเนี่ย
ตอนนี้เรื่องอะไรนะ
ใช่
ละครกำลังออนอยู่
ใช่ครับน่านฟ้าชลาลัยครับ
เล่าคร่าวๆได้ไหมว่าด้วยเรื่องอะไรยังไง
ก็เป็นเรื่องของ สองบ้านแล้วกันนะที่แบบสนิทกันแล้วก็ในสองบ้านเนี่ยมีบ้านของน้ำซึ่งเป็นนางเอกแล้วมีบ้านของผมมันมีคอนฟ
เออค่ะ
lict เกิดขึ้นตอนเด็กๆที่ทำให้ผมกับนิชาเนี่ยต้องแบบดูแลกันรักกันเหมือนพี่น้องจริงๆเราก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็กจนโตพอเริ่มโตจากคำว่าพี่น้องมันเริ่มเปลี่ยนเป็นคำว่ามากกว่าพี่น้องมาเป็นคำว่าแบบ
ความรู้สึกมันเพิ่มเติม
อยากเป็นแฟนแล้วแต่เราก็ไม่สามารถข้ามเส้นนั้นได้เพราะเราก็กลัวว่าแบบอดีตที่มันเกิดขึ้นน่ะเรารู้หมดว่า
อ่า
อะไรคืออะไรแต่อาจจะไม่รู้ 100% แต่ว่าเห็นว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเขาจะรับไม่ได้กับความลับที่เราเก็บไว้อยู่เราก็กลัวว่าเขาจะไม่รักเรากลับในฐานะแบบคนเป็นแฟนก็คือเป็นดราม่าโรแมนติกเลยครับด้วยความที่ว่าตัวละครเราเองอ่ะก็ไม่รู้ 100% จนกระทั่งตอนสุดท้ายเพราะฉะนั้นทุกคนถึงต้องดูไว้เรื่อยๆครับ
อ่
มันจะค่อยๆ
character
า
มีแบบเอ๊ะวัน EP นี้เอ๊ะคนนี้ EP นี้เอ๊ะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อให้เราสงสัย character พี่เจมส์เป็นยังไงนะอันนี้
เป็นแบบพี่ชายที่แบบหึงหวงดุแต่ว่าเวลารักใครก็คือแบบการกระทำชัดมากทำกับข้าวให้อบอุ่นมากๆอะไรอย่างนี้
ซึ่งคือตัวจริงของเจมส์ด้วยป่ะลูก
ถ้าเกิดเรื่องของการดูแลผมว่าใช่แต่เรื่องของหึงหวงหรือว่าดุไม่ขนาดที่นั่น
ดูอะ อุ้ยมาแล้ว
เอ้ย
โอ
รอแค้นทำเอง
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
โอ้ดูดี
อย่างเงี้ยที่ฮ่องกงอ่ะจะเคยเห็น
เฮ้ยพี่เจมส์อยู่ฮ่องกงนี่
โอ้พี่เจมเป็นคนฮ่องกงนี่
ใช่ครับใช่ครึ่งฮ่องกงครับ
ไปเที่ยวไหนดีอ่ะถามแล้วถาม
พี่ร้องเพลงให้ฟังโอ้เดี๋ยวพวกแม่ต้องไปถ่ายรายการฮ่องกงเจมไปด้วยกันดิเอาซันนี่ออกเลยเอาซันนี่ออกจากลิสต์
ไปด้วยได้ไหมครับ ไปด้วยได้ไหมครับผมจะได้กลับบ้านผมจะได้กลับบ้านแต่ว่าดีครับถ้าไปฮ่องกงแม่ไปช่วงไหนครับ
ไปเจมพาไปหน่อยค่ะ นี่ ตุลาเจมไปด้วยกันเร็ว
ตุลา
ตุลา
แม่ให้ไปหรือ
อ่า
อันนี้วางไว้ก่อนก็ได้
เปล่า
แล้วถ้าไปทำงานไปได้อยู่แล้วครับ
เอาเจมไปเอาซันนี่ออกเลยเอาซันนี่จากเลยได้
ผมไม่สักครับ
บอก
เราเริ่มจากเมนูไหนดี
เอาล่ะมันควรจะยังไงคะ
เชฟครับ
หรืออันเนี้ยเพราะว่าเส้นมันจะติดกัน
อ๋อแม่คลุกสิ
อ่า
เดี๋ยวแม่โอจะ
ขอบคุณครับ
คลุกคลิกให้นะคะ
แล้วฉันจะถ่ายคลิปกันนะลูก
พี่เจมเอาพริกมาคลุกไหมลูกหนูว่าหนูกลัวเผ็ดไหม
เอาวางเลยค่ะก็
ไม่กลัวครับแม่อยากใส่แค่ไหนแม่ใส่ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
เข้ากระเด็นอยู่แล้วพี่เจนเขาชอบทำอาหารนะ
จริงเหรอ
ใช่
ช่วงโควิดเนี่ยครับมันไม่มีอะไรทำครับก็เลย
จริง
ทำอาหารใช่ปะ
เรียนรู้ที่จะทำอาหารด้วยการเปิดดู YouTube อย่างเดียวเลยครับ
ให้พี่เจมส์ละไก่
แล้ว YouTube เขาให้ทำยังไงก็ทำตามแบบเหมือนเด็กเนิร์ดอะครับเขาว่าให้ทำยังไงก็ว่าทำแค่นั้นนะครับ
ไม่ปรับสูตรแล้ว
ไม่ปรับสูตรไม่คิดเองไม่เอยเองขอบคุณครับ
จริงๆก็ปรุงรสตามใจชอบใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่แต่ว่ากับข้าวเราเยอะเราจะกินหนึ่งคำก่อน
อันนี้อะไรนะมี
บะหมี่ไอ้เส้นเล็กไก่ฉีก
บะหมี่ไก่ฉีก
วิพี่เจนรู้ธรรมเนียมนะเขายกรอนะ
ใช่
วี
ไปค่ะ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
ไปเลยครับ
เฮ้ย ว้าว
เจมกลัวเรา
อร่อยครับแม่
เป็นเหนียวหนึบ
เฮ้ย อร่อยจริง
เป็นหนึบเนาะ
อร่อยอร่อย
ๆอร่อยมาก
เจมเหมือนปามสติเราให้แบบ
นี่ว่าปรุงได้อีกเลยนะเนี่ย
ใช่
บีบมะนาว
บีบมะนาวได้อีกทำอะไรได้อีกอันนี้เขามาแบบ
เส้นเขาดีเนาะ
เส้นอร่อยมากเลยครับ
เส้นหนึบเนาะเฮ้ยแม่อร่อยเนี่ยเส้นหนึบมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เวลาเรากินอะไรที่มันอร่อยแบบเกิน
มันปริ่มเนาะ
มันจะแบบเกินสิ่งที่เราคาดมันไอ้นี่นะครับ
ใช
เหมือน่แบบดาวร่วงลงมา
เหมือนชีวิต happy
สายรุ้งเหมือนแสงออกปากแสงออกตาอย่างงี้ป่ะ
ใช่
ว้าวอย่างเงี้ย
ต่อไปไก่อันนี้ที่เขาฮิตแม็กกี้มา
เดี๋ยวก่อนแม่อันนี้กินยังไงก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนะว่ามันเป็นยังไง
นี่ว่าต้องแม่ต้องเอาช้อนส้อมหั่นอย่างนี้
อ๋อมัน ขออีโต้อันนึงค่ะ
นี่มันดูกรอบเลยนะ
นี่มันกรอบเลยนะ
อุ้ย
เจมันดีมาก
อุ้ย
ลวกก่อนแล้วลวกกรอบไหมอะ
เราแบ่งกันไหมครับอันนี้นี่
แบ่งครับ
ผมว่าเมนูนี้แบบทุกคนมาต้องลองจริง
เนาะเนาะเนาะ
แล้วนี่มันตั้งไว้พักแล้วด้วยนะมันก็ยังกรอบอยู่เนาะ
ก็นะครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะและนี่คือไม่ลุกเลย
ครับ
อุ้ยขอบคุณลูก
อ๋อนี่คือซอส
ซอสอันนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ inspire มาจากฮ่องกง แล้วเราก็ลืมคิดไปว่าเจมเป็นหนุ่มฮ่องกงว่ะ
พี่เจมส์ก็คือมันฮ่องกงเลยจ้ะ
ดังนั้นแขกในวันนี้ถูกแล้ว
ใช่ครับร้านนี้ถูกแล้วครับเพราะว่าเมนูแบบนี้แบบ
คำใหญ่จัง
ใช่
ทำได้ไม่ถ้าทำได้คือยอมใจ
ดี ดี แม่เป็นกำลังใจให้
ถ้าทำได้ก็คือเก่ง
ทำได้ดีครับ
ทำได้แม่ยิ้มตบมือ
ได้ครับ
ได้เหรอ
เจม
ได้ครับ
อุ้ยสู้อ่ะ
อ่ะไปเว้ยไป
ไป แย่มาก
ตำรวจมามึงไปก่อนนะ
ไปผ่อนวะ
เจมที่ไปก่อน
จับเลยค่ะ ใจไม่ดีเลยนะนี่มอบตัวแล้วว่า
หายเขา
รสลากครับรสลาก
นึกว่าตำรวจตามเจอ
ตำรวจต้องแบบพี่ต้องแบบต้องดังจี่กว่านี้ไหมครับ
อ๋อมัน
อ๋อ
จริงเหรอ
อันนี้ก็ดังแล้วแบบเรา
ไม่รู้เลยพอมีหวาปุ๊บกลัวทันทีเลย
ใจไม่ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะอร่อยมากนะ
เข้าใจเป็นเหมือนกันอร่อยมากครับ
เฮ้ยอร่อย
มันกลมกล่อมนะแม่คือมันลงไปในไก่มันเพิ่มรสชาติไก่มากอ่ะ
อันนี้มีแบบน้ำมันงาป่ะครับ
ไม่รู้เลยอาจารย์
มึงไม่ได้กินเลยเหรอ
ไม่ได้กินนี่
แก่แล้ว
อร่อยครับ
ขออบแหวกไข่นะคะเพราะว่าจนดูมาเขาต้องกินกับไข่เอาไปโปะนะลูกเพื่อความเยอะ
ไม่รู้ดำ เฮ้ยแต่ไก่เขาเด็ดมากว่ะ
ไก่อ่ะกรอบมากแล้วในความกรอบอ่ะเป็นการหมักไก่ที่ไม่ใช่แบบไทยอ่ะ
ไม่เคยกินแบบนี้นะครับ
ไม่เคยกินแบบนี้ไม่ใช่ของ KFC ด้วยอ่ะ
ใช่
แล้วซอสราดดีมาก
ข้างนอกกรอบ
เนื้อกรอบ
มากๆแล้วก็
ข้างในยังสับอยู่
ข้างในนุ่มฉ่ำ วิอร่อยไปค่ะ อยากกินข้าวเด็กอ้วนมาก
อันนี้คนเดียวหมดไหมเอามา
ไม่หมดครับไม่หมด
ไม่หมดอีกเหรอ
อันนี้คนเดียวอาจจะหมดครับ
อ่ะงั้นแม่ไปเนื้อเลยเนื้อน่ากินเนื้อต้องมีซอสราดอีกไหมคะ
อ๋อเป็นซอส
ซอสตัวเดียวกันครับ
อ๋อ ขอเพิ่มได้ไหมจ๊ะ
อันนี้มันคือข้าวหน้าอะไรนะเนื้อลูกคุณหนูปะ
เนื้อลูกคุณหนู
ไปค่ะ
ไปครับ
อืม กรอบมากมาก
เจมส์อยากจะ
เป็นพักกินเนื้อ
ฉันเจอคนที่กินแล้ว
กินแล้วยิ้ม
ระเบิดอารมณ์ออกมาเหมือนฉันแล้ว
กินแล้วยิ้ม
ไหว
ผู้ชายที่กินแล้วยิ้ม
ใช่ไหม และเวลาฉันกินอร่อยแล้วฉันเดินไปจับมือเชฟมีแต่คนด่า
เนื้ออะไรอะครับทำไมไม่เงียบเลย
วากิวปะ
ฉัน พอเจมส์ทำทุกคนยิ้มตาม
ผมต้องกลับมาอีกแน่ๆมาครับ
พี่เจมส์จะกลับมาร้านนี้อีกใช่ไหม โอ้ยเจมส์จะกลับมาอีก
จริงๆสั่งไปบ้านมันก็ไม่ไกลป่ะตรงเนี้ย
20 นาทีได้ครับ
เอางี้สั่งไปบ้านพี่เดี๋ยวแล้วเจมก็มาเอาที่บ้าน
บ้านไม่อยู่ตรงนี้
บ้านเจมส์ไม่ไกลที่นี่แต่บ้านแม่อยู่สายไหมนะ
ก็ง่ายอ่ะสั่งอันเนี้ยไปที่บ้านแม่แล้วเจมก็ไปเอา
แล้วผมก็ขับจากบ้านผมไปที่บ้านแม่
แล้วพี่ก็ ถือไปให้ที่บ้านเจมส์จริงๆนั่งรถไปด้วย
พี่ก๊อฟไปด้วยเนาะ
เอาค่ะ
แล้วเจมส์นั่งไปกับพาย
เป็นการหลอกเด็กเข้าบ้าน
พูดถึงเด็กๆครับผมจะบอกว่าตอนที่เราถ่ายละครพี่ปุ๊กกี้คือแบบซิลมากจะนัดกี่โมงถ่ายกี่โมงทุกอย่างคือแบบ
ได้หมด
ได้หมดยกเว้นอย่างเดียวคือ
มืออาชีพ อะไรคะ
ต้องไปรับลูก
ใช่
จำได้เลยว่าแบบ
มันจะลกแล้ว
โอ้โหแบบกลายเป็นคนละคนเลยครับ
ใช
ไม่เพราะว่าวันนั้นนะมันมีเหตุการณ์ก็คือว่าจริงๆอ่ะมันมีกิจกรรมมันลอยกระทง
่
อืม
ที่แม่ต้องไป
อ๋อ
แล้วคิวอ่ะมันจริงๆมันบอกว่ามันจะเสร็จแค่เที่ยงกลายเป็นเท่าไหร่นะ5-6 โมง
นิดเดียวอะไรเงี้ย บ่ายสองบ่ายสามใช่
เราก็เข้าใจว่าชิลแต่เราบอกว่านะคะปกติจะอยู่ได้ตลอดนะแต่วันนี้คือนัดลูกไว้ว่าต้องไปแบบงานลอยกระทงอ่ะ
เขาไปรับ
แล้วก็แบกมือก็แบกเก้าอี้
เก้าอี้ส่วนตัวเขาบอก
ไปก่อนนะเจมไม่ต้องไปลอยกระทง
ปกติเราจะต้องกอดลากันบอกไปก่อนนะ ต่อไปเลยครับ
ไปหาลูก
พี่เจมส์อย่าหยุดกินดิ
เจมส์ยังอยู่กินไปเนื้อต่อค่ะ
พี่เจมส์อันนี้อ่ะอันนี้คืออะไรคะ
สตูแก้มวัวตุ๋น
ให้พี่เจมส์เป็นคนชิม
เดี๋ยวแม็กกี้กับเจมส์
ถ้ามีโอกาสควรมา
กินแก้มวัวตุ๋นกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราบอกราคาทุกท่าน
คุณยังไปที่ไก่อยู่เลยเว้ยอร่อยไหม
อร่อยครับไม่ใช่ไวน์แดง
บ๊ายบาย
ไม่ได้ใช้ไวน์แดง
อุ้ย
คิดว่านะครับ
เป็นคนกินแล้วแจกสูตร
นี่ไม่รู้แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้แต่มันออกเป็นแบบแนวแบบรสชาติแบบ feel เอเชียหน่อยครับ
รู้แล้วค่ะ
ว่า
มีน้ำ
โอเค
มีเกลือพริกไทยดำ
แกะสูตรกันใหญ่เลยค่ะ
ไม่มีไวน์แดง
ไม่มีไวน์แดง
เขาบอกว่ามีไวน์แดงค่ะเดี๋ยวจบไม่มี
มีเหรอคะ
เครื่องพะโล้
เจนรู้ดีกว่าฉันอีกนะ
ตอนนี้เราจะมาข้าวหน้าเด็กอ้วนแม่จะตักสแปมให้เจมเองลูก
ครับผมโอเค
ในฐานะคนฮ่องกงก็ต้องกินสแปม
ครับ ที่บอกว่าไปฮ่องกงนี่พูดจริงป่ะครับเนี่ยผมจะได้เคลียร์คิวนะครับ
ไป เจม โอ้ยเจม
ไปจริงเหรอ
พี่อาไปไหนแล้ววะผู้จัดการไม่อยู่แล้วครับ
พี่อาจเดินไปด่าใครหน้าร้านไม่รู้ลูก
หมุย
กินป้ากินป้า
ไม่เอาอ่ะมันอยากไปมันอยากไปอันนู้นบ้างอ่ะ
ไม่ได้ต้องไปทีละจาน
สแปมคือเอาจริงนะ กินทุกคราวจนไม่อยากกินแล้วอ่ะ
อ๋อ
ขอกินเป็นไส้กรอกแทนได้ไหม
แม่ตักนี่เดี๋ยวกินไข่กับสแปมข้าวเด็กอ้วนจะมีสแปม2ไส้กรอก4ไข่ดาว1กินหมดเนี้ยก็คือเด็กอ้วนจริง
อืม ครับผม
ไปค่ะ
หอมมันหอมมันนึก
เป็นอาหารเช้าที่แบบใช่เลยครับ
น้อง
พลังงานเต็มที่
อุ้ยไส้กรอกตกไปในไข่ดาว
แปลว่ามึงจะเอาไข่ดาวไป
ก็ต้องเอาไข่แดงเขาไปอะเนาะ
แผนตื้นๆแบบเนี้ยใครๆก็รู้ปะวะ
แม่
อ๋อแม่ชอบกินไข่ดาว
ใช
ชอบกินไข่
่
แล้วก็กินไข่
แดงโอเค
แม่ชอบกินตับกินไข่
อ่าฮะ
กินไส้
อ่าฮะ
กินปอด
อ่าฮะ
กินเส้นซี
เอ๊ะอ๋อ
จริงๆ
โอ้เยอะมากเลยนะที่เป็นแบบเครื่องในแม่ชอบใช่ไหมครับ
ถ้าไม่นึกว่าถ้าไม่ใช่คนนั้นนึกว่าเป็นแบบผีปอบ
มึงกินกับกูค่ะ
ไปเกี่ยวกัน
แม่รู้วิธีการใช้ตะเกียบแบบคนฮ่องกงไหมฮะ
นี่เป็นคนจับปลาเกตแบบนี้
ไหนดูสิครับ ไม่เหมือนผมครับ
เออไปจับแบบเนี้ย
มันต้องทำยังไงให้พี่เจมส์สอน
เพราะตอนเด็กๆอะผมก็จับแบบ
จับแบบนี้นี่
ยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมจำได้เลยว่าที่บ้านผมจะต้องแบบบอกให้จับ
นิ้วนางใช่ไหม
ให้เหมือนใช่คือต้องอยู่ระหว่างสองนิ้วนี้นิ้วชี้
สอง
แล้วก็เอานิ้วโป้งเราอ่ะเป็นตัวเหมือนแบบเราจะเขียนหนังสืออะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อุ้ยเหมือนพี่โอ๊ค
แล้วอันเนี้ยก็อยู่ข้างใต้ แต่เทคนิคคือตอนแรกผมก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าตะเกียบผมมันอยู่แบบนี้
อันใช่ไหม
อย่างเงี้ยยังไม่ได้แต่ถ้าเกิดตะเกียบเราลงมาอย่างเงี้ยมันได้แล้ว
อ่ะใช้ส้อมเอา
จับแค่นี้เลย
แม่แพ้แล้วแล้วพี่โอ๊คสอนด้วยนะว่ามันมีจับแบบจองหวน
ได้หมด
มีจับแบบคนเกาหลีเขาจับเหมือนนิ้วนางปะเคยเห็นในซีรีส์จับอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ย
เนี่ยก็แบบเนี้ยแบบที่เจมส์สอน
ถูกใช่ใช่ใช่แต่แค่ใช้ต้องใช้สองตัวนี้เป็นตัวคุมอันนี้คือไว้
อ๋อเหรอ เห็นจับแบบเนี้ย
support ครับ
เจนว่านะพอทำอย่างเงี้ยปากมันจะเบี้ยวไปด้วยอ่ะ ได้แล้วแต่ปากเบี้ยว
สงสาร มึงมาเอาส้อมเอาส้อม ลองส้มดู
ใช่ครับ
อร่อยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะกินเกี๊ยวนะคะขอบคุณค่ะ
ขอแหวกดูไส้เกี๊ยวนะคะอุ้ยแม่ไส้เขาแน่นนะ
เขาบอกว่าเป็น
รอ
homemade ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาทำเองไส้เขาอักๆเหมือนกันนะ
เกี๊ยวค่ะ
เฮ้ย หวานฉ่ำอ่ะมีกลิ่นเครื่องเทศข้างในอยู่เยอะ
ว้าว
ร้านนี้รสชาติของ homemade
วัตถุดิบดี
แล้ว portion เขาให้แบบเยอะมากเลยนะครับจานใหญ่มากๆครับ
เดี๋ยวแม่กี้กับน้องเจมส์เรามีภาระตรงจุดนี้ด้วย
มันคืออะไรอ่ะแม่
เนี่ย
มักกะโรนี
เออ
อุ้ยเห็นไหมมันเป็น feel แบบเหมือนที่บ้านจริงอ่ะ
ใช่
ต้มมักกะโรนี
ไปค่ะมักกะโรนีน่ารัก
feel แบบ
อุ้ยน่ารัก
เบาๆแม่นี่เขากินได้เลยอ่ะ
อุ้ยอยากเอาไปทำให้ลูก
เวลาไม่สบายอย่างนี้เหรอให้ลูกกิน
แม่ว่าเขาทำซุปอร่อย
ไม่ต้องกินไก่
แล้วเนี่ยเขาลวกกำลังดีแล้วก็เป็นไก่ฉีก
ขอกินไก่ได้ปะ
ได้ครับ
มีความรู้สึกว่าไก่มันจะต้องแบบแซ่บป่ะแม่มันเหมือนหม่าล่าป่ะใช่ไหม
เสฉวนครับ
เพื่อนๆกินไก่ไป
ไปค่ะ เฮ้ยกรอบ อ๋อ อันนี้อร่อยมากครบเครื่องมาก
แต่ว่ามันมีกลิ่นหม่าล่า
อร่อย ใช่แล้วมันแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนี่วางไว้แป๊บหนึ่งยังกรอบเลยอะแม่อุ๊ยอร่อยมากเลยนะอันเนี้ยชอบแบบ
ใช่ไหม แบบเดี๋ยวก่อน ร้านนี้อร่อยจริงนี่ว่าเขาใส่ของแบบถึงเครื่องอ่ะอยากรู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะคะแล้วก็ร้านเนี้ยจะอยู่ตรงปรีดี
38
38เนาะเข้าไปจอดรถมันมีที่จอด
เข้าซอย 38แล้วจะมีที่จอดรถ
อุ๊ย
เป็นไร
ทั้งโตเนี้ย1,300
อุ้ยมีเนื้อด้วยนะ
เออ
จริงเหรอครับ
ปกติเนื้อวากิวจานเดียว1,300แต่ทั้งโต๊ะนี้1,300ปีกไก่เสฉวน120เกี๊ยวกุ้ง 120
ราคาดีนะแม่
ข้าวหน้าเนื้อ 289
นี่สมควรแก่มันแหละ
ข้าวไก่ทอด189ครับนี่เขาแบบลงเลขแบบ89นี่เป็นเลขแบบนำโชคไงครับสำหรับคนจีนอะไรอย่างเงี้ยหรือจริงๆแบบคนที่ชอบเลขอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่า
หรอ 89หรอ
8998อะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยทะเบียนรถแม่
เออ
อย่าบอกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปา
ขอโทษค่ะ
ปาลาซี่ตามแม่ อะไรผิด
แก้มวัวนะครับอันนี้189เหมือนกัน
อ๋อ
เมนูหลักๆของเขาเลยก็คือ189ครับ ส่วนอันเมียเดียวก็คือเนื้อ289
อ่า
ก็มันเป็นเนื้อเนาะก็ต้องให้เขาแหละเนื้อ
ใช่แต่เนื้ออร่อยมาก
ต้องแพงหน่อยอ่ะ
ทำไมเนื้อนิ่มมากเลยอะครับใช้เนื้อของที่ไหนบอกได้ไหมครับ
เป็นเนื้อไทยวากิวค่ะ ไฮแม่ไฮวากิ
เนื้อวากิวด้วย
เราก็ตกเนี่ยยังมีอีกหลายเมนูที่เราไม่ได้สั่งนะแม่
ว
มีเป็นโจ๊กด้วยครับ
มีโจ๊ก
เออมันมีโจ๊กเนี่ย
มีหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวนะพี่เจมส์ แล้วก็มีอะไรต่อมีอะไร
พี่อาครับแม่เขาชวนไปฮ่องกงครับ
พี่อาคิดก่อนก็ได้จ้าการสวมเลยว่าไปค่ะ
พวกเพื่อนอาจจะแบบว่า
เอาก่อนแล้ว
รับของไปก่อนเลยนะคะ
ไป
ให้ปล่อยลูกชายไปเหรอแม่
ไปเลยแต่นี่พอเกิดนี้โอ้โหหัวอะไรเขาก็ไม่
ไม่หรอนะ
ตัวเปล่าแล้วคุยแล้ว
อันนี้นอนอย่านอนห้องนี้นะนอนด้วยกันนะได้เหรอแม่
เออ
ถามน้องพายเลย
แล้วในห้องมีเจมมีพายมีนี่มีนี่น้องกูอยู่กัน
น่าจะสนุกดีนะครับ
อ้ายได้ได้งั้นเอาน้องไปเดี๋ยวโอ้ทำไมตอนนั้นเราไม่ถามเจมวะ
ไม่น่ะ
เพราะว่าตอนนี้แม่ยังหาแบบ
ว่า
ไก่เกยเลย
เออ เหมือนนั่งคุยว่าไปไหนดีวะฮ่องกงที่แบบ
คือเที่ยวฮ่องกงอ่ะมันจะมี2แบบครับเวลาผมไปอ่ะผมจะไม่ได้เที่ยวแบบที่คนที่แบบเพื่อนๆจากเมืองไทยอยากไป
ก็แบบลึกกว่าเหรอ
ผมก็จะเที่ยวแบบสิ่งที่ผมเคยเที่ยวตอนเด็กๆหรือเพื่อนๆวัยรุ่นเขาทำอะไรกันเพราะแม่ผมไปไหนน้องสาวผมไปไหนอะไรเงี้ยก็จะหนี
อุ้ยก็ดี
tourist นิดนึงแต่ในเวลาเดียวกันฮ่องกงเดี๋ยวนี้มันก็แบบเปิดกว้างมากที่แบบสิ่งที่เป็น tourist ที่มาเที่ยวอ่ะ ก็น่าเที่ยวเหมือนกันเพราะฉะนั้นแบบผมถึงบอกเลยว่าถ้าถามผมเนี่ยส่วนใหญ่ว่าผมไปเที่ยวที่ไหนก็จะแบบเหมือนเรากลับบ้านนะครับเราก็จะเที่ยวที่เดิมๆไปด้วยกันไปด้วยคนไปด้วยคน
เอาพี่ซันนี่ออก ไม่
<laughs> ให้พี่ซันนี่ไปด้วย
อยากให้เจมใกล้ชิดกับซันนี่
เอาไม่อ่ะไม่ให้เจมส์ใกล้ชีพี่ซันนี่ด้วยพี่โบพี่เผือกไม่ให้
หนูอยู่ในจุดที่ดี
หนูเยอะไปเกิดว่าเอาฟันพวกนั้นเลย
ค่าห้องนอนให้ผมนะผมนอนบ้านได้ครับ
แม่ไปนอนบ้านเจมเลย
อยู่แม่นอนบ้านเจม
นอน
ใช่
ตอนนี้ผมนอนพื้นนะครับ
ไอ้แม่นอนได
แม่นอนเพลินได้
โอ้เคโอเคโอเค
น้องแบบไปไหนดีวะ
ในใจ
แม่แล้วเจมยังแบบยังไม่ตรงอีกเหรอที่พูดนี่ยังไม่ตรงอีกเหรออย่างนี้เนาะ
คือถ้าบ้านใหญ่ก็อยากจะให้ทุกคนไปด้วยแต่บ้านฮ่องกงแบบค่อนข้างเล็กหน่อยเป็นคอนโดอะไรอย่างงี้
เพราะว่าเข้าใจฮ่องกงแบบพื้นที่มันน้อยใช่ไหม
ใช่คือถ้า
แต่ถามว่าเราไปไหมไปไป
ไปถ้าเกิดอยากให้ไปจริงๆก็ไปครับผม
แต่แม่จะไปดีแม่จะไปดูที่ด้วยแหละแม่จะซื้อบ้าน
ย่านไหนโซนไหนของฮ่องกง
ให้เจมแนะนำดีกว่าอยากได้ที่ประมาณแบบ
เอาที่สุดของฮ่องกงเลยไหมครับแพง
เอา
เอา 100 วาก็พอเล็ก
ที่สุด เขาเรียกว่าบริเวณ The Peak ครับ
ๆเนาะ
The Peak ก็คือจุดสูงสุดของเกาะฮ่องกงครับ
ขอราคาคร่าวๆหน่อย
เขาตีเป็นราคา US อะครับเห็นบอกว่าประมาณ 20 ถึง 50 ล้าน US ครับ
50 ล้าน US ประมาณเท่าไหร่นะพี่อ๋อ
นี่ได้อยู่แล้ว คูณ 36ได้อยู่แล้วพี่
1,750 ล้านแน่
1,750 ล้าน มีแค่1,740
ล้าน
ใช่มันไม่พอ
เดี๋ยวผมโทรไปต่อราคาให้ก็ได้ครับ
ได้เดี๋ยวแม่ไปกดคอมเพลย์ก่อน ขอที่เราพอเข้ามาด้วยนะเจ
ได้ครับได้
ซึ่งคุณถามทางร้านว่าแกร็บไปถึงบ้านหรือเปล่าคะ
แต่ต่อให้ผมไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะครับอยากให้ผมแนะนำร้านอะไรเดี๋ยวผมบอกทีมงานไปด้วย
อยากเอาเจมไปอ่ะ
ทำไมเจต้องไม่ไปอ่ะ
ต้องเอาใครออกก่อนในทริปอ่ะ
ไม่อยากไปครับ ไม่อยากให้แม่เอาใครออกเพราะว่าแบบเดี๋ยวผมจะรู้สึกไม่ดี
แต่แม่ไม่รู้สึกผิดเลยนะในการเอาใครออกแม่ให้ออกได้เลยเจม
ไม่รู้สิแม่สามารถให้เด็กผู้เดียว
ถ้าผมไปผมไปเป็นตากล้องให้ได้นะครับ
เอาอาม ข้ามไม่เอา
หวยตกที่อ่ะ
อามออกอะไรอีกออกอะไร
เปล่าเปล่า
ออกมาไอ้แรปอัพ
พี่เจนยังกินอยู่เลยพอจะมาแรปอะไร
ไม่ใช่พี่เจมส์ด้วยแม็กกี้ยังงวนเส้นอยู่เลยมึง
มีได้บทเลยไหม
เดี๋ยวเราต้องลาแล้วแต่ละตอนนี้ขอไปเคลียร์ว่าจะเอาใครออกจากทริปฮ่องกงและแม่สวมเจมมาเลย เจมอยากให้เจมไป
แต่ผมพูดไม่เก่งนะครับ
ไม่ต้องพูดเลยลูกไปนั่งเฉยๆไปนั่งเป็นแก้วเป็นแสงเป็นความเปล่งประกาย
ไปยืนไปนั่งทำหน้าหล่อๆ กูเขียนเป็นหน้าเป็นแก้วเป็นแสง
แต่จริงๆมีหลายคนที่เขาชวนนะเขาบอกอยากให้ไปอยากให้ไปแต่ว่ายังไม่ได้ไปกับใครจริงๆสักทีครับ
จะไม่เอาได้ไงอย่างเนี้ย
เอาออกออกเอออกอามออก
เมื่อกอดก็ได้ ถ้ามันบีบคั้นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวไป
เหรอเดี๋ยวขอไปคุ้นคิดก่อนแต่อยากให้เจมไปมาเอาใครออกเดี๋ยวกลับมาติดตามทริปฮ่องกงถ้าเห็นเจมมาไปแปลว่ามีคนได้ไม่ได้ไป
ใช่ครับ
อาจจะเป็นแม่โอบหรือแม็กกี้หรือเราสองคนหายไป
อ้าวกู เป็นเจมมาประกาศนีวันนี้ขอบคุณเจมมามากค่ะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณเจมส์นะ วันหลังมาใหม่นะมาอีกได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
มาได้สิมาได้
มาทุกปีเนาะ
คราวหน้าเอาพายมาแม่ชอบพาย
อืม
ก็ได้ก็ได้ตาเงี้ยก็ได้ก็ได้ ตาหลุด
ก็ได้ก็ได้
เอามา
เออ
เขาจะไม่รู้จักพวกเราว่าเอ้ยผู้หญิงแบบเปรี้ยวๆเป็นยังไงผู้หญิงไม่ดีเป็นยังไง
ผู้หญิง ที่ control ได้เป็นยังไง
เป็นยังไง
แก่แต่เปรี้ยวมันเป็นยังไงพายเจมหน้าแม่ชวนนะลูก
ได้มาเลยนะ
รูปใหม่สวย
ไอ้อย่างงี้พี่จะอย่าเพิ่งดู จะดู react หน้าครั้งแรกของเขาในการเห็นรูปนี้
เป็นรูปปกิณกะมาไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่เลย
และนี่คือแม่บอกเมกี้
อ่ะ
น่ารักดีครับน่ารักดีครับ
อุ้ย
เหมือนโดนด่าปะล่ะ
นี่เราตาถึงไงน่ารักดีค่ะ
ไม่ น่ารักดีครับ
ใช้เหมยตัว VIP ลบล่องหรือเปล่าครับเมื่อแล้วเจมส์พินิจพิเคราะห์นานมากอายอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายด้วยกันใช่ไหมครับถ่ายด้วยกัน
ถ่ายแยกลูก
ใช่อ่ะ
ถ่ายแยกใช่ไหมครับ
อันนี้จริงๆปกติเราจะให้แปะร้านแต่เห็นเจมทำรายการรถด้วย
ครับ ครับ
เอาไปแปะหลังรถปัง
ทำไมอ่ะ
เหมือนวัดท่าใหม่วัดท่าใหม่ไงมึง
ท่าไม้
ท่าไม้วัดท่าใหม่วัดท่าไม้ไงมึง
โอเคผมจะไปแปะหลัง
เจมส์อย่าลูกอย่าสงสาร
ไม่จะได้รู้ไงว่าผมเป็นลูกแม่สองคนไง
แม่ลูกก็ไม่อายแม่อายลูก
ผู้ชายดีๆอ่ะ แม่อายลูก
แม่อายลูก
ผู้ชายหล่อๆที่หลังรถติดคำว่ากี้ว่าแซ่บผมว่าดีการันตีค่ะ
หลังรถเจมมา
ใช่สงสารเนาะ พี่อาเสร็จแล้วค่ะ และขอบคุณพี่อาค่ะ
เจะต้องเปิดแม่อาค่ะ ยุสู้กับใครก็ได้อย่าสู้กับแม่อาอย่ามีเรื่องกับแม่อาพูดแค่นี้ค่ะ
ก็ดูน้องต้องถือตลอดมาแม่ไปเองลูก
ไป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 ในงานป่านู้น
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากแปะนะคะหรือโยนทิ้งก็ได้
อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ อร่อยมากครับเดี๋ยวไว้จะมาไว้มาใหม่ครับ
หิวไหมลูกนี่แม่หิวไหม
ด้าเป็นอะไรเป็นไข้เหรอ
แล้วหันไปไง
ครับ
เขากลัวหน้ามาแตก
คิดเห็นยังไงกับผู้หญิงที่ทำผมทรงนี้
น่ารักดีครับพายก็เป็นตอนนี้อยู่ครับแต่จริงๆผมชอบทรงของแม็กกี้มากกว่าครับ
โอ้
เปิดหน้าเปิด
ผมชอบทรงแบบเปิดหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมงอกติดไหมอ่ะ
ผมงอก
เนี่ยมือผมงอก
แล้วเปิดแล้วสู้ก้าวไว้ในพระหัวล้าน
ชอบทรงประมาณนี้หน่อย
ใช่ชอบแบบเปิดหน้าผากมากกว่าเวลาพายเขาทำผมมาผมก็ชอบแกล้งเขาด้วยกันแบบโทษนะครับเอา
พูดจะถึงพายแม่ไม่ ไหน
ไม่แต่ผมบอกผมชอบทรงของแม่มากกว่าครับ
แต่เขาเรียกมึงแม่กลับไปเรื่องแรกก่อน
เออ